โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับ skin ใหม่ของเจ้าโอนิในรอยแยกปัจจุบันนั่นเองนะครับแหม skin ค่อนข้างเท่เลยนะครับโอ้โหดูสิมีลูกธนูมีอะไรปักเต็มหลังหมดเลยแล้วก็มีเลือดแล้วก็เชือกนะ ส่วน perk ที่จะเอาไปเล่นวันนี้นะครับมีเสาขาวครับตะขอไหนะนะแล้วก็ มีล็อกเครื่องครับเอาไว้เก็บเลือดนะครับแล้วก็เป็นบาร์บีคิวบวกพริกสดนะครับแล้วก็มีกั้นหน้าต่างครับเพราะว่าเราก็เป็นตัวเดินตีนะ ส่วน add-on ผมจะเอาเป็นนี่ครับ มาเอดาเตะขัดเงานะครับนี่ก็คือใช้บ่อยมากนะครับก็คืออัตราการ recharge ได้เองของโทสะหรือความโกรธเรานะครับ เพิ่มขึ้น 50% ครับแล้วก็มีหน้ากากไม้โอนี้ครับตัวเนี้ยเอาง่ายๆคือความถี่ของลูกแก้วครับความถี่ของเลือดเซอร์ที่จะหล่นนะครับจะเพิ่มขึ้น 14% นะครับ หรือถ้าพวกเขาแบบ โดดข้ามอะไรพวกนั้นก็จะลดเพิ่มมาอีกนะครับ ส่วนชื่อของ skin นะมันชื่ออะไรวะ ละเลงเลือดกลางฤดูร้อนนะครับส่วน ที่ผมรีวิว skin ของเกาหลีล่าสุดไปมีคอมเมนต์บอกว่าไม่เอาโมลิฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาโมลิแดงไปเดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> เราจะได้คาหรือเปล่าโอ้นี้ผมก็แทบจะไม่เล่นเลยนะผมคุมไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวจะเป็นกันยังไงผมจะทำให้เต็มที่แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับผมไป โอ้ยด่านนี้หู skin ค่อนข้างดุดันน่ากลัวเลยทีเดียวครับ มา เราจะ ไปทางนี้ก่อนเลยครับถ้าเซอร์เขาเล่นเป็นเขาน่าจะเล่น safe กันจัดเลยนะคือมีไม้พับไม้ครับแอบได้แอบนะก็จะ เสี่ยงให้เราไม่ได้เลือดในช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินหาดูก่อน อันนี้เราเจอคนไทยด้วยนะครับมีลาล่ามีเดอะไวท์แล้วก็มีคอเดตนะครับส่วน เซเบิลเนี่ยไม่รู้ครับไม่ได้ระบุไว้นะ มีปั่นอยู่ตรงนี้ครับ เอ๊ะ อ๋อมานี่ครับ พี่เดอะไวท์แฟร์ฟิล ทีหนึ่งก่อน มา กันเลย กันไข่ <laughs> กันไข่ เหมือนเขาเงียบไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูเครื่องนี้ก่อนครับ เปิดแผลได้ถือว่าดีครับ โอ้ยเขาไปปั่นเครื่องนู้น นี่ไงเดี๋ยวไว้ ทีหนึ่งพร้อมกับไม้ ฉะนั้นเราไปเลยครับ มีใครหรือเปล่านะ ทุบดอกเดียวคือล็อกเครื่องหายเลยนะครับ เอ้า ตามเลย โอเค และผมไปทางนี้ไง ไปเลยครับเลี้ยว เลี้ยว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  แล้วผมเหลี่ยมไง เอ้ยไม่พอละ ถือบัตร ไป เซเบิลเดี๋ยวลงเสาขาวไปก่อนเผื่อเขาปั่นไว้แรงนะ แต่เขาเพิ่งเสร็จ แต่เสาขาวเลย ไป เสาขาวน่าจะลงเครื่องนี้นะครับ โอเค ดาบก็เป็นออกดาบสีฟ้านะเป็นเหมือนเชื้อราหรืออะไรสักอย่าง โอ้โหแล้วเลือดเยอะขนาดนี้ โอ้โห พับไหมพับเลย แล้วเราได้อันติแล้วหรือเปล่า โอเคไปครับ ใครช่วยหนอใคร ลาล่าแล้วหลอก โอ๊ยอย่า ลาล่าครอบ นี่อะเรียบร้อย และผมไปต่อไงเดี๋ยวผมมาดูเครื่องนี้แป๊บหนึ่ง ไม่ปั่นนะ เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้นะ ไม่เว้ย เหลียวโค้งโค้งโค้งโอนี้ โค้งโค้งโค้งอีกที โค้งอีกที เข้ามาอะไรตรงนี้ โอเคมีคนอยู่ในนี้ครับ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาเจ็บไปเป็นเรื่องดีครับ อยากเปิดแผลหรือ เดี๋ยวผมตามคนนี้ต่อครับ แหมเอาอยู่ไหนแล้วพี่ปะ เขาน่าจะลุมปั่นเครื่องนู้นครับ ผมเสาขาวลงเลยไป อ๋อไม่ใช่เครื่องนี้เหรอหูยแล้วยังมีเครื่องที่เกือบจะเสร็จอีกเครื่องหนึ่งครับน่าอยู่ฝั่งนู้นนะ เราไว้อยู่บนบ้านครับ ใช่ป่าวะ ไม่รู้แต่มาเครื่องนี้ก่อน ไม่มีเลี้ยวเลยครับ เครื่องนี้แรงมาก ไม่เหี้ย กลับไป ยัง ยังไม่หยุดพุ่งอีกยัง ไป ยังไม่มีคนมาแล้วก็ กลับไปหาเซเบิลดีกว่า โอเค เอาแล้วลุมปั่นกันจนเสร็จ <laughs> อะไรอ่ะ ไอ้ เขาน่าจะมีระเบิดปะ ไม่ใช่ระเบิดครับ สวยช้าไปเพื่อน <laughs> ช้าไปนะช้าไปช้าไป ไป เดี๋ยวไว้ทำแสบนะเดี๋ยวไว้ วิ่งมาแล้วครับพี่ อยู่ไหนอยู่นี่หรือเปล่าอยู่นี่หรือเปล่า ช่วยไปแล้ว อยู่เครื่องไหนกันหืม อยู่เครื่องไหนกันหืมซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา เขาวิ่งไปไหนกัน ตรงนี้ไม่ปั่น ได้บนบ้านหรือเปล่า โอเคแค่ลองเช็คดู เอ้ย แต่เลือดอยู่ตรงนี้ ตกใจพุ่ม <laughs> นึกว่าคน บ้าเอ๋ย กระทืบก่อน ฟังเสียงบนบ้านก่อนครับ ยังนะ น่าอยู่เครื่องนู้นแหละ นี่ไงเอาแสลงเลย วิ่งออกไปแล้วครับ แต่เดี๋ยวไว้นี่แสบนะเดี๋ยวนะ วิ่งไปไหน นี่ไงนี่ไงทั้งคนทั้งไม้ปะ ทั้งคนทั้งไม้ปะ นี่ไง ไป กลับมาปั่นไหม ไงกลับมาปั่นไหม ตรงนี้มีไหม ไม่มีไม่มีเบรกเลยครับ ไม่มีเบรกไม่มีแล้วก็ไปต่อครับ ใช้เครื่องนี้ ไม่มีไม่มีเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวออก โอเคอุ้มเลย เอาละ เมื่อกี้ไม่เห็นแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นแล้วนะแต่เสียงดนตรีขึ้น แล้วผมกั้นเลย ต้องพับนะ <laughs> จริงๆเมื่อกี้ผมไม่เห็นเขาแล้ว <laughs> แต่ว่าเสียงดนตรีมันขึ้นนะ <laughs> ผมก็เลยมอง เขาเดินไปอยู่ตรงนี้เฉย มีเสาไหนโอ้โห เสาขาวถึงปะวะ อ้าวไม่ดิ้นเหรอ โอเค Entity Lock ละ เสาขาวลงเครื่องนี้ครับเมื่อกี้ นี่ไง เฮ้ย ติดแผลลึกไปก่อน นี่ เจอไซก้อยไป นี่ไงน้องเจสสุดหล่อของพี่ โอเคอุ๊ย เสร็จเครื่องนี้ซะงั้น ไป จะวิ่งมาพับไม้อีกเปล่า <laughs> ไปครับ โอเคตรงนี้2คนนะ แต่ว่าเครื่องนี่แบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ช่วยแล้วนะโอเค เขาน่าจะมาช่วยเดอะไวท์ต่อครับฉะนั้นมันจะวิ่งมาเลย ลาล่าลาล่า เอ้ากดผิด เอ้า ไอ้หยา ลาล่าอยู่นี้ โอ้ย ชาร์จนานจังอะพี่ ไอ้ยะ จะวนรอบจะวนรอบ มาเสาร์นี้เลยเพื่อน จัดไป โอเคฮิวกันอยู่ตรงนู้นแล้วก็เดาไว้แล้วคนเจ็บมันวิ่งทางนี้ไง แล้วผมเห็นนะ แล้วผมเห็นไงเอ้ยคอเด็ดไม่ใช่เดาไว้คอเด็ด คอเด็ดไม้ใช้ไปแล้วด้วยโดดเลย โดดเลย แล้วผมกั้นเลย วิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลย โดดไม่ได้นะ <laughs> ผมกั้นไว้แล้วนะ ยังไงสิตายยากไหมตายยากไหม ตายยากไหม ตายยากไหม โอเค ไปครับ โอเคเขาอยู่ตรงนู้นกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลือดแป๊บหนึ่ง เขาอยู่เครื่องนู้นกันนะ โอเคไป เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆวะเห็นอะไรแวบๆ พับเลย พับเลยแล้วกัน <laughs> พับเลยแล้วกัน โอ้ยเครื่องนู้นก็เสร็จแล้ว ใคร เซเบิล ไปหาเดี๋ยวไว้ดีกว่า ลุกขึ้นเลยนะเดี๋ยวไว้ เฮ้ยใครอะ ใครอยู่ในนี้อะ ใครอะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้แฟร์ฟิล เฮ้ย โอ้ยมีไลท์ โอ้โหเลือดเต็มเลยครับตรงนี้ มารัดขึ้นแล้วนะ พังเลย โนอีโก้ โนอีโก้ ไม่มี อ้าว โนอีโก้แต่ดันมีฮีโร่ ใคร ใคร ใครใครเอ้ยติด ไอ้ยะ ยังวนอยู่ตรงนี้ ไป แล้วผมให้เดาไว้ก่อนเลย ไม่ อีเอาไป แล้วไม่ฮิวกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ฮิวกันอย่างนี้เลยเหรอ ถามจริง หลอกตู้ซะด้วย มีหลอกตู้ซะด้วย เสียบลงไป เลิกกรีดเลิกกรีดนี่ละสักที สักทีไป เลือดไหลเลย โอเคแล้วประตูเปิดแล้ว ลาลา ลาล่าเฟสไหนวะอุ้ยเฟสสุดท้ายเหมือนกันครับ โอเค วิ่งยาว ดูซิว่าเหลือเซเบิลครับ เปิดประตูหรือเปล่านะ ยังไม่เปิด รอช่วยเพื่อนเหรอใช่ไหม ผมกลับมาแล้ว เอ๊ะเขาไม่เปิดประตูแฮะ ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคนไทยนี่ ล้มหมดเลยนะตอนนี้ ตัวที่ไม่ค่อยเล่นถือว่าผมทำดีสุดๆแล้วครับ <laughs> อันนี้คือผมเต็มที่แล้วนะ สำหรับโอนี้นะ โอเคเขาเปิดประตูแล้วนะ ไปเลยครับ ไปเลย เพื่อนลุมอยู่นี่ <laughs> ใจหยาบใจหยาบ โอเค ลมขอกลางหลุมเลยไหมล่ะ กลางหลุมเลยไหมล่ะ นี่อ่ะ ไม่เงีย เงียบลงเงียบลง โอ้โห skin สวยใช้ได้ครับ มีธนูปักมีอะไรปักเหมือนแบบ ผ่านสมรภูมิมาเยอะนะ แล้วก็ GG ครับ โหเราได้มา 80,000 ครับไม่ธรรมดาแต่ว่าแต้มเราไม่บวกเลย <laughs> เพราะอะไรเดี๋ยวดูก่อน เอามาหีดหมื่น เจ้าเล่ห์หมื่นนักล่า เราไม่ได้เพราะอะไรวะ ไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห บ้าไปแล้ว developer นี่ครับ จุติ17633นะ ก็ หุ้ยเขามีตีนเบาด้วยมีระเบิดครับแล้วก็หูยคนนี้ ลาล่ามีบิดเบือนครับมีหลอกตู้มี perk ไลนะครับมองไม้ส่วนเซเบิลนี่คือหูถ้าเซเบิลคนสุดท้ายนี่มีเขามีอะดรีนาลีนนะ โอเคครับผมสำหรับดิโอนิการรีวิว skin ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับไปแล้ว